สบายดีทุกคน สบายดีตอนค่ำๆ ทุกคน ตอนแลงๆ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับดาบ้านนาคือเก่าทุกคน นี่ก็คือดาสิพาทุกคนมาเฮ็ดกระทงทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันออกพรรษา เดี๋ยวมื้อแลงนะ บ้านดาสิเพิ่นเฮ็ดอัน ประเพณี ลอยกระท่งทุกคน ไป ดาสิพาไปเฮ็ดกระทงทุกคน ต้นนี้แหละทุกคน ต้นเลือที่ละเอา พอดีที่เด้ พี่เด้อว่า หาเล็บกิน <laughs> ใบมันนี่ก็เฮาก็เอาไว้เฮ็ดอันนั้นนี่นะ ไว้เฮ็ดอัน จักซื้อบ่ซื้อแล้วทุกคน <laughs> ป้าบ่ซื้อกับกระทงเง่งความกระโดบ เฮ็ดบางๆทุกคน เฮ็ดหนาหลายจังมันจม พร ไปทุกคนเอาไป ดาสิเอาไปลองน้ำเบิ่งทุกคน บ่ปุ เออ <laughs> ตัวนี้รอด ตัวนี้รอดทุกคน แต่ว่าอย่าลิบน้อยๆหนึ่ง ได้อยู่ ตัวนี้ มาเบิ่งตัวนี้ทุกคน โอเค ได้หมดสอง เฮาพาเฮ็ดอันเดียว คนบ่มีคู่ก็เฮ็ดอันเดียว <laughs> อันดาถามแม่ดาว่าแม่ดาก็ลงว่ะ ดาสิเฮ็ดให้แม่อันหนึ่งทุกคน บ่ฮู้ว่าพ่อดาสิลงนำบ่ ให้เพิ่นปลูกผักดิ พ่อลงบ่เนาะแม่ง
ลงก็ลงเว้ยมันนะ
<laughs> ທຸກຄົນ ດາເຮັດກະບໍ່ໄດ້ງາມເລີຍທຸກຄົນ ແບບມັນບໍ່ໄດ້ປານີດຄືເຂົາເຮັດໄດ້ ແບບງານແບບອັນເລີງາມໆ ແບບປານີດປານີດ ແລ້ວດາຍອມທຸກຄົນ ເຮັດບໍ່ເປັນ ເຮັດພໍແຕ່ໄດ້.
ມື້ແລງລົງລອຍກະທົງຫວາ?
<laughs> ອັນນີ້ເຮັດເລີຍແມ່ <laughs> ແຕ່ມັນຈິ ອັນນີ້ເຮັດຜິດເດ້. ໄປສວນດອກໄມ້ <laughs> ບໍ່ເປັນ ຄົນເຮັດເປັນເຂົາບໍ່ເຮັດ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕາເຮັດເຖິງເຕີບໄປທຸກຄົນ ຕາພີ່ເລິກຕາເຮັດ. ງ່າຍເລີຍ ດຶງໂງ່ຈຶ່ງຈະເປັນອື່ນ ຈຶ່ງຈະເປັນສາລະວິນ. ຖ້າມັນໄດ້ຫຼຸດໄປແລ້ວນະ ໂອ້ຍ ດຶງຍາກນະພີ່ດຶງເອີຍ. ວ່າໂງ່ຢູ່ເຮືອນນະ.
ບໍ່ເອົາດອກ. ນີ້ທຸກຄົນ ແລ້ວນະ ຮຽບຮ້ອຍ. ໃຫ້ກະທົງບໍ່ງາມກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າເຮົາໃສ່ເຄື່ອງປະດັບມັນໃຫ້ມັນງາມອະທຸກຄົນ ແບບຄືມັນເຮີນະ ບັດກາງຄືນກະ ເຮົາກໍເອົາທຽນໃສ່ກັບທູບໃສ່ ງາມເລີຍຊ່ຳນີ້ <laughs> ງາມສຳລັບດາ. ຖ້າເບິ່ງມື້ແລງທຸກຄົນ ວ່າເຮັດແບບນີ້ມາ ເວລາໃສ່ທຽນແລ້ວມັນງາມທຸກຄົນ. ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. <laughs> เราก็เฮ็ดเป็นเหมือนกันนะนี่ โอ้ <laughs> ເອົາດອກໄມ້ໃສ່ທຸກຄົນ ມາມື້ແລງດາຊິໂຮຍດອກໄມ້ໃສ່ອີກ. <laughs> ໄປທຸກຄົນ ບ້ານ ກະທົງດາກໍແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນ. ດາກໍຖ້າເບິ່ງມື້ແລງເນາະວ່າເຮົາຊິລົງວັດ ດາຊິພາທຸກຄົນໄປສວນສາວມູນພ້ອມທຸກຄົນ. ບາງເທື່ອກໍອາດຈະໄປເຈີກັນຢູ່ວັດ ບາງເທື່ອກໍດາຊິໄປສວນຢູ່ເຮືອນທຸກຄົນ. ແນວໃດກໍຖ້າເບິ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີຕອນຄ່ຳໆ. ວ່າບັດນີ້ກໍເຮົາກໍໄດ້ເວລາໄປລອຍກະທົງແລ້ວທຸກຄົນ. ດາກໍມື້ນີ້ກໍໄປກັບແມ່ທຸກຄົນ ຕາມພາສາຄົນບໍ່ມີຄູ່ ລາກແມ່ໄປນຳທຸກຄົນ. <laughs> ໄປ ໄປກັນເລີຍ.
ໄດ້ລະເພລົງລະ.
บรรยากาศ
เนาะ
คนหลายได้เนาะ
คอยไป ลูกหลานเขาก็จะเพิ่มได้เนาะทางกันก่อนเด้อ มาพอป้อนนะ ยังบ่หมดบ่เสียงเนาะนาวัดนี่เนาะยังเต็มอยู่
มา คนหลายเนาะ
ไปแก่เลิกเฮาไหนล่ะ
ปลา
โอ้พี่แต่มันว่างสิ
มาเถอะเลย
แล้ว ลูกยืนมาล่ะ
ไวเลยเนาะ ริ้ว ตามนั่นแหละตาม
โอ้ยเด้อ รัดใช่ดอเธอเจ้
น่ะลูกเพิ่งมาแล้ว ลูกสาวได้เอ็นหกเอ็นลง
ครูทึดลง
ไอ้ล่าแม่มันหมูปล่อยเขานะ
บ่แล้วปล่อยอันนั้น อธิษฐานเอาแล้วก็ปล่อย โอ้ย โอ้คนหลายเต็มเลย
เงินได้ซื้อไปล่ะ
ซื้อได้1,000ที่เหลือไว้ แม่เชื่อของอีแม่ ฟังรู้เลย อุ้ย
มันหนังสัตว์โห
คนมา แม่ถ่ายให้เขาลงปล่อยกัน ยังนำบ่เนาะ เด้อ
โอ้ บ่เห็นได้ละ มืดเด้
ยังรวยปะ
ลืมถูกน้องไม่เอาไหม
เออสาวละน้อยวันนี้งามแท้ได้วันนี้ งามแล้วอะไรวะ สวัสดี อ่ะเริ่มตัด
สวัสดีทุกคน
เอองามได้วันนี้ สายเดียวเนาะ มีแต่คนโสดวันนี้ ทุกคน ทางนี้คนขาย ทางนั้นคนซื้อเต็มหมดเลย คนขายอย่าให้แล้วเนาะ พี่ลึกพี่โล ได้ซื้อแล้วแม่ ได้ซื้อแล้ว พอบ่ มือบ่ เฮ้ย มันหมดแล้ว คนซื้อเครื่องนะทุกคน แต่หลายพี่ลึก คนขายจนจะให้ นี่เครื่องซื้อมื้อนี้กันทุกคน อันนี้ลูกชิ้น <laughs> ข้าวปุ้น อันนี้ก็ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น
นี่ก็ข้าวปุ้นนะ
มักข้าวปุ้น <laughs> เมื่อกินซ้ำสิกินบัดนี้ ไป ดากับแม่กะกลับแล้วทุกคน เพราะว่าแล้วละ มื้อกันบัดนี้ นี่ทุกคน เดือนแจ้งจ่างป่าง ดากะกลับมาแต่วัดแล้วทุกคน ดากะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อ แนวใดก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดติดตามเพื่อช่องดาบ้านนาได้เด้อ สบายดี